โอ้ย เห็นไหม กูคือกังฟูแพนด้า วันนี้ครับ วันนี้เราเป็นโปรครับ เราไปให้คนอื่นกินก๋วยเตี๋ยวกันนะครับ เริ่มได้ มากินก๋วยเตี๋ยวกันเถอะ ถ้าจะให้คนอื่นกินก๋วยเตี๋ยว ทำอะไรให้คิดหน่อยเพื่อน โอ้ โอ้ โอ้ย เดทไม่ได้ โอ้ย น่าแหยม แกนี่มันเซิร์ฟ หลบ ไป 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 กังฟูแพนด้าอันดับหนึ่งอะ ไอ้ห่านี่เข้ามาอีกแล้ว กูออกหนีเลย ตายเพื่อน ฆ่ากูเลย เพื่อนฆ่ากูเลย กูให้ฆ่าเพื่อน ตายแล้ว กูหนีออกบ้านแล้ว ทุกคน ไปเซิร์ฟ KJ กัน หนีดีกว่า แอบเข้ามาอย่างนี้ต้องหนี เอ๊ะ เป็นอะไรแปลกๆ และของดำ เคเจหมด จ้องจะต่อยกูอีกแล้ว แค่เกิดมาปุ๊บก็จ้องจะต่อยแล้ว เจ้าชอบกินอะไรเหรอ เขาตามเปลือกจริงเลยพวกนี้ โอ้ย ต่อยหน้าเขาให้ อะไรวะ อุ้ย มัน กูผิดอะไร โอ้ย ทำไมต้องเล็งกลางหัวตลอดเลย ข้าคือกังฟูแพนด้านะ อย่ามาแหยม โอ้ ดูเหมือนโปรเนี่ย ข้าคือโปรเอง เจ้าชอบกินอะไรเหรอ ก๋วยเตี๋ยวกับส้มตำ บอกมา ว่าชอบกินอะไร ฉันจะได้จดไว้ โอ้ย จะมาต่อยคนมั่วซั่วอย่างนี้ได้ไง ต้องโดนสั่งสอน มันจูบกูได้ไง แต่ก็ดีมากนะ ที่มาจูบท่านโปร นักรบมังกร เจ้าก็ดีมากนะ ที่มาตบนักรบมังกรอย่างข้า Let's go baby เรากินก๋วยเตี๋ยวดิ กินก๋วยเตี๋ยวยังดีกว่าเลย ตายไปเลยพวกโง่ ใช่แล้ว ข้าคือโปรตัวปลอม ตาย ดังเกิน จะสู้ ข้าต้องเปลี่ยนวิทยายุทธของข้า ข้าจะเปลี่ยนเป็นวิทยายุทธของเคเจ มันเขียนว่าเคจิ เรื่องลิขสิทธิ์ 100% เนาะ ใช้เลย ใช้มาโกดเอาไว้ข้างๆ ไม่เห็นเป็นไรเลย อ่อนหักเกินไป นี่กูเลยเปล่า โอ้ เฮ้ย อะไรใครกันเนี่ย อ่ะ กูบัวพวกนี้จริงๆ เลย
もううんざりだ。
แต่บทมู้นี้เคยเจอ
KJ の勝ち。
เดี๋ยวมานะ
平然爆弾。
โอ้ ต่อยมึงคนแรกนะ มา มานี่ ดูไง ข้ามาสู้กับเคเจโนชิโนะครับ เอ้า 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 เฮ้ย เฮ้ย เอา เอา เฮ้ย ขึ้นมาดิ เดี๋ยวมา พวกบ้านนอก โอ้ย ไม่เป็นป้อมอยู่ แหละ มันก็ใช้ไม่ทันอีก โอ้ย มาเล่นโปรแท้ๆ ครับ โดนเตือนซะได้ แป๊บนะ มันแหลกเกินไป วันนี้ข้าจะหลับเหรอ โอ้ ก็ครึ่งนึงแล้วนี่ ทำไมมันแหลกเหรอ อย่าทำเจ็บ โอ้ยาย จะเข้ามาทำไม ดูนะว่าเข้ามาเกรียนอ่ะ
もううんざりだ。
เบื่อ กลับไปเล่นบลูล็อกดีกว่า ไป ไป ไปคลิป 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 เฮ้ย อย่าตามมา ขี้เกียจ
最高だ。
อย่าให้กูยืนนิ่งนะเพื่อน ว้าว ขี้คิวว่าด่าไม่ดูออกไงวะ โอ้โอ แหม ตรงนี้รอดเข้าไปติดดีกว่า ว้า เกมนี้ อะไร ฮ่า คนหนึ่ง ไม่ต้องเกม นี่คือ 20 ข้อ ไอ้หานี่แม่งเข้ามา กูโกรธเลยนะ กูใช่ความอาจอายแล้วกูจะกลับไปเล่นบูล็อกเหมือนเดิม อย่าเข้ามา มาดิ ไอ้หาดิ No, no. ได้สมองกันหน่อยสิว่า เฮ้ย ชิคกันเด้อ ชิคกันเด้อ ใครก็ตามที่มันก็ เกาใช่ไหม ข้าจะจัดการเจ้า บัวไอ้หมอนี่เต็มทนแล้ว จัดการมันเลย โอ้ย ผิดพวก มวยผิด รู้ไหมผิด โอ้ยผิดอะไรทั้งนั้น
もううんざりだ。
เราจะแบบลุมตีกันเลย
平然ばかりもううんざりだ。
โอเค เชโนกาตา ลาดีเลย มันระเบิดตูดเพื่อนกู โอ้โหเยอะเด็กก่อน เอาไว้ โว ไม่เดินลายกายนกีมากา กูนูกู กู กูไลเมโมเมนูมู โมฟีตูวาโฮ เฮ้ย ไอ้หนุ่ม ผมโดนลุมเลยโดนลุมเลย อย่าเอาเลยโอ้เลยตกใจ อุ้ยอุ้ย ขนาดคนช่วยมันยังไม่หันช่วยอ่ะโอ้โห เป็นคนยังไงเนี่ย แต่ เอาเว้ย แหมลุงอย่างเงี้ยก็ไม่ดีนะเพื่อน ไม่ต่อยต่อนะเพื่อน เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไหนไปไหน อ้าวอย่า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 กูยิ่งโดนเกลียนอยู่ช่วงนี้ไปแล้วเว้ย โอ้ยมึงแค้นอะไรอ่ะ แล้วแค้นได้ไงอ่ะทำอะไรผิดอ่ะ บุคคลที่กูดูเหรอ หยุดเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นข้าจะชิกกระดุดใส่เจ้า เฮ้ย
構わない。
เจ้าชอบกินอะไรหรอก๋วยเตี๋ยวหรือส้มตำก๋วยเตี๋ยวเหรอ เดี๋ยวข้าเลี้ยงฟรี เดี๋ยวข้าเลี้ยงให้ ร้านคู่ข้าไม่ยังไม่มีตังค์ ขอข้าเจ้าก่อน
向かってこい。
เอาหนีเฉย เบื่อมาก เอาไม่ เคเจ บอมซี่โนกาตานะ พลังของกังฟูแพนด้า ร่างกระโดงก็เจอแต่เจ็บ เจ้าก็ดีเลย มาตีนักรบมังกรอย่างข้า เรียบร้อย มันตายแล้ว เจอโดชิโนกาตะ
もううんざりだ。
โอ้ย อ้าวเฮ้ย ผมกินไม่ได้เลย รู้สึกแหลกเลย เอ้า เอ้า แล้วผิดอะไรอ่ะ เพื่อนข้า เอ้า โทษกันอย่างนี้ทำไม ทำไปเพื่อ นี่คนแบบมึงอยู่อ่ะ แล้วแหลกอ่ะ ก็เล่นยากดิ เบื่อ โอ้ย โอ้โห โอ้ย นั่นไง ว่าแล้ว
これで終わりだからな。
ปัง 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 เหมือนเป๊ะ <laughs> แล้วอย่างนี้แหละ มันทำให้ฉันน่ะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยว โอเค ผมไม่ใช่โปรแล้ว ผมคือเคเจตัวปลอมแล้ว
全てを終わらせる。
เอาละ เอาจริง ฮ่า แน่จริงก็เข้ามาสิ พวกกาก
ただし、
ฉันน่ะจะเอาให้ตายเลย ตรงไหนมีคนเยอะๆ ฉันชอบ ฉันชอบตรงที่มีคนเยอะๆ คนเยอะๆ แซ่บๆ เยอะๆ ว้าว กินดีๆ อาหารดีๆ ใครๆ ก็ชอบ ตรงนี้มีคนน้อย ไม่ควร ไปหาตรงอื่นดีกว่า ตาสิกระดา โอ้ย ว่าดิ ว่าดิ ให้มาดู
なぜならば、これで
เอมาดู
<laughs>
เอ้า ไม่โดนได้ไงอะ โอ้ เปิดโปร หนีละ ไปละ โอ้โห จังเลย อย่า โอ้ย อย่าดิ กูจะคืนด้วยเลย อะไรอะ โอ้ เอาไอ้นี่นี่ เดี๋ยวก็โดนเขาให้
最後だ。
ตัวคบี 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 ฮะ ฉันคือนักรบมังกร ล้อเล่น ตัวปลอมน่ะ
KJ の
เคเจนะชิโนคาตะ โอเค มันจะปฏิเสธยอมให้จบแค่นี้หรอก ดู เกือบตายแล้วแหละ เคเจบอกจิมา แต่
KJ の20の型。
เคเจโนชิโนคาตะ เฮ้ย แล้วมันเล็งกลางหัวกูได้ไง มันเล็งตลอดเลยอะ ทุกคนต้องเล็ง ตายแล้ว ตายแล้ว เฮ้ย เรารอด พวกเรารอด เรียบร้อย ไม่รอด จบ ชิคกดุส ชิคกดุส ดีดื้อต่อ แม่นเว้ย คามันชา วีไลโลมิ อิสยาบะดะ ก็เดตทาบะดะ เขาจิก ทุบ ชิคกดุส หึ กล้าดียังไง มาตบข้า เจ้าคิดผิดแล้ว ข้าไม่ให้เจ้าตบหรอก เพราะข้าเป็นซิกมา แล้วก็อย่างนี้แหละ มันทำให้รายการมันซิกมา แกมา เจ้ากล้าดียังไง มาตีข้า แล้วข้าจะลงโทษเขาให้ เอาเฮ้ย หมองโก ไป อย่าได้ ปล่อยมัน อ่ะ ล้อเล่น จุ๊บ นำกลับมาใช้ ตุ้ม ลอยสูงเลย งง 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 ไอ้เครื่องแล็ก ไอ้เครื่องแล็ก เอาหนีเลย หดหู่โคตรเลยว่ะ เฮ้ย เปิดคนมั่ว รู้นะอยู่อันดับสูงอะ แต่ฉันไม่ให้อภัยแน่นอน เฮ้ย แล้วจะมาตีกันทำไม ข้ากำลังตีมันเลย ไอ้ห่านี่ต้องโดนลงโทษ เจ้าจะลงทัณฑ์เอง ข้าคือเดอะก็อด ผู้ที่ไม่มีวันตาย เต็มเต็มตูดไปเลย อะไรเนี่ย มันเอาไว้ได้กันนี่ จะอ้วกแทบตายพวกมึง ปากหมา จะจ่ามันอะ ก็ไม่ได้ตึกหามันอะ わかってくれよ。わかってくれ。จงわかってくれ。นี่ไม่เปิดอันนี้อย่างเดียวเลยเนี่ย ดูสิ เอางี้ก็ได้เหรอ เอากระเด็นไปแล้ว นักรบมังกรมาแล้ว มั่ม แสบ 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 ไม่แสบแล้ว ไม่แสบ เฮ้ย ทำไมต้องเล็งคนเดียวกันน่ะ มาเลย อัลติเจอกับอัลติอะ ผมอยากเจอครับ มาเลย โห อยู่ตั้งไกล ใครจะไปถึง นักรบมังกรตัวจริง เฮ้ย แล้วก็นักรบมังกรมาแล้ว ตายเลย โอ้โห ลอยฟ้าเลย หน้าเพื่อนกูแบบเบลอ เฮ้ย ตรงนั้นกูไม่ใช่เพื่อนวะ อัลติกู ตุ้ม บอม สโตนิกบอม เอ้า เจ็บตัว ไปทุกคนไปเล่นบูล็อกกัน